อันนี้เป็นไก่ป่าเลือดร้อย ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ <coughs> มันมาอยู่ของมันเองตามธรรมชาติครับ ไม่ได้เลี้ยงไว้นะ มีตัวหนึ่งออกลูกมาเป็นตัวผู้เจ็ดตัว อีก อีกแม่หนึ่งออกลูกมาเป็นตัวเมียหกตัว <laughs> ออกลูกไม่มีผสมเลย แล้วมันก็หากินอยู่กับไก่บ้านอยู่นี่แหละมันก็ไม่ไปไหน แต่ว่าฤดูเนี้ย ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเริ่มฤดูหนาว คนก็จะเริ่มมาต่อไก่ป่ากันละ ทีนี้ด้วยความมันชินมันคุ้นชินกับคน มันก็ไม่กลัวคนทีนี้พอไม่กลัวคนมันก็จะตกเป็นเหยื่อของ คนที่มาออกล่าไก่ป่าได้ง่ายๆมันก็มีจุดอ่อนของมันตรงนี้แหละ มัน คุ้นกับคนมากไปก็ไม่ดีไม่ปลอดภัยกับมัน มาอยู่ที่สวนนี้ โอ้ เฉพาะคู่ พ่อแม่นี่ก็น่าจะ เกือบสิบคู่ถ้านับลูกอีกน่าจะ เยอะเลยว่าแม่หนึ่งมีลูกเจ็ดแปดตัว อันนี้ตัวเมียไก่ป่าตัวเมียนี่ไก่ป่าตัวผู้ มาอยู่ของมันเองนะครับ นี่ ตอนเช้าก็ขันแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่แถวชายป่านู่นเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีคนมาไล่ต่อ โอเคขอให้ปลอดภัย